ที่เราได้รับรสเผ็ดจากพริกนั่นแหละคือเราได้รับสารแคปไซซินแล้วนะครับ แคปไซซินเราพบมากในพริกทุกชนิดที่มีรสเผ็ดนะครับแต่ว่า ในบ้านเรา ได้จากการสกัดแต่ว่าถ้าเป็นในทางยุโรปหรืออเมริกาจะได้เป็นพริกที่ค่อนข้าง เป็นการสังเคราะห์ เป็นแคปไซซินที่ได้จากการสังเคราะห์หรือเป็นการสกัดบริสุทธิ์นะครับ แคปซิก้าตัวนี้เรา ไม่ได้ใช้พริกตลาดทั่วไปนะครับคือจริงๆพริกที่มีความเผ็ดทุกประเภทสามารถเอามาสกัดเพื่อเอามาทำเป็นยาได้เพียงแต่ว่าการที่การที่เราใช้พริกทั่วๆไป มาสกัดแล้วมาทำเป็นยาเราจะพบว่าเราจะควบคุมคุณภาพของตัววัตถุดิบได้ยากมากฉะนั้นแคปซิก้าก็เลยใช้ พริกสายพันธุ์เดียวก็คือสายพันธุ์ยอดสนเข็มแปดแปดศูนย์ ซึ่งเป็นพริกจากที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับแล้วปลูกปลูก ปลูกอยู่ที่ สวนผึ้งนะครับ อัน ภาพภาพคู่เป็น ภาพนี้เป็นการเซ็นสัญญาใช้ขออนุญาตใช้สิทธิ์สายพันธุ์พริกยอดสนเข็มแปดสิบที่มหาลัยขอนแก่นนะครับแล้วก็ตอนนี้พริกตัวนี้ปลูกอยู่ที่ สวนผึ้ง ครับการที่เราควบคุมพริกให้มีความ สม่ำเสมอคือเป็นสายพันธุ์แท้ เราจะพบว่าการควบคุมคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจะควบคุมได้ง่ายตามไปด้วยเพราะว่า สารสำคัญจะมีอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วเราก็สกัดออกมาด้วยกรรมวิธีที่ดี ดึงสารออกมาได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้พริกที่มีความเผ็ดไม่สม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยในแต่ละ รุ่นของการผลิต ยาในหนึ่งล็อตเนี่ยเราจะได้สารที่ จะเรียกว่าไม่คงที่ นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยเลือกเป็นสายพันธุ์นี้แล้วก็ใช้เป็นสายพันธุ์แท้นั่นเอง มาดูว่าแคปซิก้าให้ผลยังไงกับการรักษานะครับ จากการศึกษาพบว่า ในร่างกายของเรามี ตัวรับหรือมี receptor ที่เฉพาะเจาะจงกับแคปไซซิน แคปไซซิน receptor จริงๆแล้วก็คือตัว C fiber nociceptor กับ A fiber mechano nociceptor นั่นเองคือ C fiber แล้วก็ A A fiber นะครับ แคปไซซิน receptor เราอาจจะเรียกได้ว่า Transient Receptor Potential Vanilloid หนึ่ง หรือ ที อาร์ พี วี วัน ตัวนี้เป็นเป็น receptor ที่พบขึ้นใหม่เพิ่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ถ้าเรียนตำราเก่าๆเราจะพบว่าพริก ออกฤทธิ์รักษาบรรเทาการปวดได้ด้วยกลไกของ counter irritant แต่แต่จริงๆแล้วหลังจากหลังจาก ข้อมูลเก่าแล้วเนี่ย หลังๆมา เราจะพูดถึงแต่ ทริป บี วัน ซึ่งเป็น receptor ที่จำเพาะเจาะจงกับกับแคปไซซิน นะครับ ตัว ทริป บี วัน เราอาจจะพบได้ทั้งที่ ระบบประสาทส่วนกลางและระบบประสาทส่วนปลายนะครับแล้วก็การกระตุ้น ทริป บี วัน ให้ทำงานไม่ใช่แค่แคปไซซินตัวเดียว ที่กระตุ้น ทริป บี วัน ได้ความร้อนที่เกิน สี่สิบสาม องศา พี เอช ที่เป็นกรด และสารบางประเภทก็สามารถกระตุ้น ทริป บี วัน ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเราทา แคปซิก้าหรือทาเจลพริกลงบนผิว อันดับแรกเลยคือการกระตุ้น ให้ ทริป บี วัน ทำงานการกระตุ้น ทริป บี วัน เราจะเกิดอาการร้อน เนื่องจากการกระตุ้นนี้จะทำให้เกิดการหลั่งสารสื่อประสาทออกมาในปริมาณที่มากสารสื่อประสาทที่เราพูดถึงคือตัว substance P สารสื่อประสาทตัวนี้ จะสื่อนำความปวดไปที่สมองฉะนั้นเราถึงรู้สึกได้ว่ามีอาการปวดและมีอาการร้อนเกิดขึ้นหลังจากทายา ในครั้งแรกนะครับ หลังจากทายาไปแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เราจะพบว่าอาการปวดที่มีอยู่หรืออาการร้อนที่มีอยู่มันจะลดลงสารสื่อประสาทที่ เคยสื่อความปวดไปที่สมอง จะถูกหลั่งออกมาหลั่งออกมาเรื่อยๆก็คือ substance P จะหลั่งออกมาในปริมาณที่ มากๆกระตุ้นแล้วหลั่งออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้าย substance P หมดไป พอสารสื่อประสาทหมดไปไม่มีสารสื่อประสาทที่จะนำความรู้สึกไปที่สมอง ความปวดก็หายไป นะครับส่วนกลไกที่สาม คือการทำให้ C fiber ซึ่งเป็น capsaicin receptor ตัวหนึ่งหดสั้นลงในกรณีที่สามคือ degeneration of C fiber ที่ทำให้ C fiber หดสั้นลงนี้ มีผลต่อ neuropathic pain หรืออาการปวดปลายประสาทนั่นเองอาการปวดปลายประสาทอาจจะพบได้จากเบาหวานหรือกรณีที่เป็นงูสวัดทั้งหลายหลังจากโรคหายไปแล้วยังอาจจะพบว่ามีอาการเจ็บปลายประสาทหรือ เสียวๆแป๊บๆซึ่งอาการเหล่านั้นเนี่ยเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากเอ่อเรียกว่าเป็น post herpetic neuralgia นะครับ ปลายประสาทไว แคปไซซินสามารถ รักษาอาการเจ็บแปลบเหล่านั้นได้หรืออาการปวดปลายประสาทเหล่านั้นได้ด้วยกลไกอย่างที่สามนี่เองคือทำให้ C fiber หดสั้นลง แล้วรับความรู้สึกได้น้อยลง ฉะนั้น เมื่อ สาม step คือ excitation กระตุ้นแล้วก็ทำให้ substance P หดไปคือ depletion แล้วก็สุดท้ายคือ degeneration of C fiber เราก็จะ พบว่าอาการปวดมันก็จะหายไป นะครับ มาดูหลักฐานทางวิชาการบ้างที่ยุโรป EULAR คือ European League Against Rheumatism Recommend คือแนะนำให้ใช้ แคปไซซินชนิดทาในกรณีที่เป็น ข้อเข่าเสื่อม นะครับ guideline ปี สองพันสาม แล้วก็ปี สองพันเจ็ด เนี่ยให้ใช้ใน Can โอ เอ ก็คือในข้อมือเสื่อม นะครับ อันนี้ก็เอา EULAR สองพันสาม และ สองพันเจ็ด มาให้ดูนะครับ นอกจากนี้แคปไซซินยังสามารถใช้ได้กับ Diabetic Neuropathy คืออาการปวดปลายประสาทจากสาเหตุของเบาหวาน ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานทั้งหลายอาจจะพบว่ามีอาการปลายมือปลายชาปลายเท้าชา และมีอาการปวดร่วมด้วย แคปไซซินสามารถใช้ได้ในกรณีนั้น คือกลไกที่สามคือ degeneration of C fiber นะครับ และใช้ใน psoriasis ใช้ใน โอ เอ คือข้อเสื่อม และใช้ใน post herpetic neuralgia ก็คือ ปลายประสาทอักเสบจากงูสวัดนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ใช้ในกรณี โอ เอ ก็คือในผู้